โทรศัพท์มือถือกลายเป็นทีวีในไม่กี่วินาที ขยายหน้าจอเพื่อปกป้องดวงตาไล่ตามละครเจ๋งสุดๆ กันแสงสีฟ้าและรังสีครอบครัวมีเด็กๆต้องใช้นะ การออกแบบพับได้และพกพาสะดวกสามารถใช้ที่บ้านไปเที่ยวเดินทางเพื่อธุรกิจและอื่นๆ เหมือนพกทีวีติดตัวไปด้วย เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดซื้อ 1 แถม 1 มีเวลาจำกัด เครื่องขยายหน้าจอมือถือความละเอียดสูงแบบดึงออกได้ อัปเกรดใหม่หน้าจอใหญ่ความละเอียดสูงปกป้องดวงตากันแสงสีฟ้าขยายรายละเอียด มีมันมือถือกลายเป็นไอแพดในไม่กี่วินาทีติดตามละครโดยไม่ทำร้ายดวงตา เปลี่ยนมือถือของคุณให้เป็นทีวีมินิได้ทุกที่ทุกเวลา สบายตาสุดๆ อุปกรณ์ขยายหน้าจอมือถือ HD แบบดึงออกได้ สามารถเพลิดเพลินกับการรับชมละครบนหน้าจอขนาดใหญ่ที่บ้านได้ ปรับมุมได้อย่างอิสระ หน้าจอ HD กันแสงสีฟ้า ให้รับชมภาพยนตร์ต่างๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา 780 บาทซื้อ 1 แถม 1 1080 บาทซื้อ 2 แถม 2